DSI ทำความจริงออกมาให้เห็นแล้ว การจำลองขับเรือของ DSI วันนี้ทำให้รู้คนทำน้องแตงโมตัวจริง เรื่องนี้มันเกี่ยวกับพวกมืดมืดเยอะในหลายวงการ แม้ว่าพิรุธจะเด่นชัดและมีอยู่เต็มไปหมด แต่กลับยากเย็นกับการพิสูจน์เอาผิดได้ถึงแม้ว่ามันจะน่าเศร้า แต่ตอนนี้ก็มีความหวังว่าจะลากสิ่งดำมืดออกมาสู่แสงได้ เอาใจช่วย DSI มากๆขอบคุณที่ทำงานอย่างหนัก ใหญ่ชนใหญ่ข้างหนึ่งผดุงความยุติธรรมแต่อีกข้างจะซื้อกฎหมาย งานนี้เสียวสันหลังกันทั้งคู่เพราะทั้งสองฝ่ายมีเดิมพันกันสูงมากๆ ตั้งแต่คนร้ายที่ทำแตงโมมีความพยายามจะล็อกอิน เข้าไอคลาวมีการทำธุรกรรม สามสิบ ครั้งหลังแตงโมตาย และโทรศัพท์ที่ส่งมอบให้แม่แตงโมไม่มีข้อมูลใดๆ เท่ากับว่าคนที่พยายามล็อกอินเนี่ยแหละทำธุรกรรม รวมไปถึงเผลอๆอาจเป็นคนที่ลบข้อมูลในมือถือแตงโม ต้องเอาคนนี้ไปสอบแน่นอนข้อหาพยายามทำลายหลักฐาน และเผลอๆจะโดนเก็บเพื่อตัดตอนกันการซัดทอดด้วย ในโลกของความยุติธรรมแม้จะเต็มไปด้วยคนดีที่พยายามทำให้ความจริงปรากฏ แต่ก็ยังมีเงามืดของผู้ที่พยายามปกปิดความจริงอยู่เสมอคดีของแตงโม ได้เดินทางมาเป็นเวลากว่านาน และในวันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งนำมาสู่ข้อสันนิษฐานที่ชัดเจนว่า คดีนี้ไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุแต่มีการเตรียมการล่วงหน้ามาแล้ว หลักฐานชี้ชัดไม่ใช่อุบัติเหตุแต่คือการจงใจทำร้ายใช่หรือไม่ จากการวิเคราะห์ของทีมสอบสวนการจำลองขับเรือในวันนี้ ได้แสดงให้เห็นว่าหลักฐานหลายอย่างในคดีนี้ถูกมองข้ามไปก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะร่องรอยบาดแผลขนาดใหญ่ที่ต้นขาของแตงโม ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยว่าจะเกิดจากเพียงแค่ใบพัดเรือหรืออุบัติเหตุธรรมดา แผลลักษณะนี้อาจเกิดจากการใช้กำลังหรืออุปกรณ์บางอย่างที่จงใจทำร้าย อีกทั้งรอยขีดข่วนบริเวณขาทั้งสองข้างกำลังบอกไว้ว่ามีความเป็นไปได้ ที่แตงโมถูกจับกุมตัวหรือพยายามดิ้นรน เพื่อให้เป็นอิสระก่อนเสียชีวิต การที่ร่างของแตงโมอยู่ในสภาพเปลือยก็เป็นข้อสังเกตสำคัญ ซึ่งสอดคล้องกับคำให้การของพี่ชายการที่ศพอยู่ในลักษณะนี้ อาจบ่งบอกถึงการล่วงแตงโมไปทำไม่ดีไม่ร้ายก่อนเกิดเหตุ นี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอต้องเสียชีวิต เพื่อปกปิดความผิดของใครบางคน เมื่อพยานเปลี่ยนใจหรือเป็นเพียงการเอาตัวรอดเวลาผ่านไปแต่จู่ๆก็มีคนออกมาพร้อมข้อมูลใหม่ ที่ชี้ว่าอาจมีการกลับใจใหม่ เพราะกลัวจะติดคุก และต้องการเป็นพยานในคดีนี้คำถามคือพวกเขาเพิ่งกลับใจจริต งองอ หรือเพียงแค่เห็นว่าโอกาสรอดตัวมีน้อย จึงต้องออกมาให้ข้อมูล หากใครก็ตามที่รู้เห็นเหตุการณ์นี้แล้ว เลือกปิดปากเงียบมาตลอด พวกเขาย่อมมีส่วนร่วมในการกระทำอันโหดเหี้ยมนี้ แม้ว่าการออกมาเป็นพยานในตอนนี้อาจช่วยลดโทษได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะรอดพ้นความผิดไปอย่างสมบูรณ์ หนึ่งในข้อกังขาสำคัญคือคำกล่าวอ้างว่าแตงโมพลัดตกเรือฟังไม่ขึ้นเลย เนื่องจากผู้ที่อยู่บนเรือลำดังกล่าวล้วนเป็นคนที่มีความชำนาญเกี่ยวกับน้ำและการขับเรือ อาจมีการจงใจทำให้แตงหมดสติหรืออยู่ในสภาพที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก่อนที่จะตกลงไปในน้ำ นี่คือปมสำคัญที่ยังคงรอการคลี่คลาย จากหลักฐานทั้งหมดที่ถูกเปิดเผยคดีนี้ไม่ใช่เพียงแค่อุบัติเหตุแต่ อาจเป็นไปได้ว่ามีการวางแผนนั่งหน้าเพื่ออำพรางการฆาตกรรมรวมถึงการสมรู้ร่วมคิดของบุคคลหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่บนเรือในคืนนั้นหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่บางส่วนที่อาจมีส่วนช่วย หลายคนเริ่มเห็นแล้วว่าโอกาสรอดของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำนี้แทบไม่มีเลย หลักฐานที่มีอยู่ชี้ชัดว่าคดีนี้อาจเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมที่ใหญ่กว่าที่เคยคิดไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแมงดาแม่เล้ากำอัมพัก รางชิงทรัพย์ การปิดบังความจริงเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปต่อให้พยายามมากแค่ไหนความจริงก็ยังคงเป็นความจริง ไม่มีใครสามารถปิดมันได้เหมือนการเอาใบมะขามไปปิดซากปลาวาฬ ต่อให้ปิดอย่างไรก็ไม่สามารถปกปิดกลิ่นที่โชยออกมาได้ สำหรับผู้ที่ยังมีโอกาสการสารภาพและให้การเป็นพยาน ก็ยังดีกว่าการดิ้นรนจนสุดท้ายต้องรับโทษสถานหนักในคุกงานนี้โอกาสรอดเป็นศูนย์ ความกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นแสงสว่างให้สังคมแต่ใช้กับโจรไม่ได้ ในสังคมที่อาชญากรยังลอยนวลกลายเป็นตัวชี้วัดสำคัญว่า หากจบแบบไม่สามารถเคลียร์ข้อสงสัยได้หรือไม่สามารถนำคนผิดมาลงโทษได้ประเทศจะอยู่กันอย่างไร ว่าแต่คดีนี้ดำเนินมากว่าสามปีแล้วแต่ดูเหมือนว่าตำรวจกลับเงียบสนิท ไม่มีการออกมาให้ความกระจ่างหรืออธิบายสิ่งที่สังคมคาใจเลยแม้แต่น้อย ขณะที่ประชาชนสื่อมวลชนและกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ยังคงพยายามสืบหาความจริงอย่างสุดความสามารถ ในเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ประชาชนควรลุกขึ้นมาเป็นทีมสำรวจความจริง คดีนี้หากประชาชนสามารถช่วยกันลงพื้นที่ตั้งทีมตรวจสอบเองมีการจัดตั้งเครือข่ายช่วยกันสืบสวนตั้งแต่แรก คดีอาจไม่ต้องยืดเยื้อมาถึงขนาดนี้ ห้อกลุ่มต่างๆควรรวมพลังทั้งกลุ่มอนุบาลผักบุ้งกลุ่มนักเรียนประถมสะสมกาดกลุ่มมัธยมติ๊กต็อก หรือแม้แต่กลุ่มคนทั่วไปที่อยากเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคม วิธีนี้สืบจากการใช้ชีวิตของนายปอและการเชื่อมโยงของธุรกิจสายสัมพันธ์ต่างๆบ้านพระอาทิตย์ต้องคาดเดาได้อยู่แล้วว่าผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นคนร้ายคือใคร ถือว่ายังปราณีที่ไม่สืบตั้งแต่ออกจากท้องแม่เรียนที่ไหนตอนเป็นเด็กใช้ชีวิตอย่างไร แล้วเดินทางมาสู่เส้นทางขาดรถหรูได้อย่างไรใครเป็นคนสนับสนุนเพียงแต่ต้องหาหลักฐานชนิดที่ว่าดิ้นไม่หลุด ด้วยเหตุที่ว่ามีผู้ข้องเกี่ยวจำนวนมากจิตไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนคนที่ถูกฝึกมาทุกคน ความลับย่อมเก็บไม่อยู่แน่นอนถ้ารู้มากกว่าหนึ่งก็ไม่ใช่ความลับลุ้นตอนต่อไปว่าจะจับวันไหน ผู้ที่อยู่เบื้องหลังมีอำนาจทางการเงินสูงมากอาจเป็นคนที่มีฐานะถึงระดับหมื่นล้าน หรือเป็นผู้ที่มีสายสัมพันธ์ทางการเมืองหรือวงการอำนาจในประเทศ แล้วคนบงการจริงๆจะเป็นระดับคุณชายหมื่นล้านหรือไม่ ไม่มีใครกล้าบอกว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นจริงๆทุกอย่างบ่งชี้ว่าพวกเขาเตรียมแพ้เอาไว้แล้วสำหรับรับผิดแทน แผลบนร่างกายของแตงโมเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่ก่อ หาราตกเรือตามธรรมชาติ แต่มีร่องรอยที่บ่งบอกถึงการใช้กำลังและความรุนแรงที่เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต ศาลไทยใช้ระบบกล่าวหาหมายความว่าฝ่ายโจทก์ต้องนำหลักฐานมาพิสูจน์ให้สิ้นข้อสงสัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในคดีอาญาต่างจากระบบไต่สวนที่ศาลสามารถหาหลักฐานเพิ่มเองได้ หลักฐานที่ถูกมองข้ามไปก่อนหน้านี้ควรถูกนำกลับมาทบทวนอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าผู้เกี่ยวข้องทุกคนได้รับโทษตามที่สมควร สังคมนี้มักมีคนคอยทำลายคนดีเสมอ และคนชั่วก็มักจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเพื่อผลประโยชน์ของพวกมัน คนดีที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มคนชั่วโดยไม่รู้ตัวย่อมกลายเป็นเหยื่อในที่สุด เหมือนกับแกะขาวตัวเดียวที่เดินเข้าไปในฝูงแกะดำ คนชั่วไม่เคยเดินเดี่ยวแต่มักมีเครือข่ายช่วยเหลือกันเมื่อหนึ่งคนโดนลากลงไป คนที่เกี่ยวข้องก็ย่อมถูกกระชากลงไปทั้งหมด ก็อาจล้างบางเครือข่ายอาชญากรรมได้อีกหลายคดี ทุกเครือข่ายอาชญากรรมล้วนมีจุดเชื่อมโยงกัน แต่ต้องใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการกวาดล้างเครือข่ายอาชญากรรมที่แฝงตัวอยู่ในประเทศนี้ เพื่อไม่ให้ประชาชนคนไทย ผู้บริสุทธิ์ต้องตกเป็นคนแบบนี้ได้ในวันนี้ กระติกเคยให้สัมภาษณ์ถึงโทรศัพท์แตงโมว่าได้เอาโทรศัพท์น้องแตงโมไปโยนใส่ ตะกร้าผ้าของน้องโม ซึ่งมันผิดปกติของสำคัญขนาดนั้น แทนที่จะมอบให้ด้วยมือของตนเองมันแปลกไหม